ระดับว่าจะล้มรัฐบาลให้ได้โดยพี่ชายผมชื่อว่าสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ ไม่รู้แหละคนสุราษฎร์ธานีด้วยกันก็ต้องจัดการกันเองแล้วกันว่ามันจะมาล้มรัฐบาลแล้วนะ คนสุราษฎร์ก็มาจับมือกับคนกรุงเทพมหานครนามสกุลว่าเวชชาชีวะชื่อว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่อยู่อังกฤษ คนอังกฤษเขาเรียก นายอภิสิทธิ์สั้นๆตามศัพท์แสลงเขาบอกว่ามาร์กี้โสเพณีแห่งนิวคาสเซิลคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มันคิดจะล้มรัฐบาล ผมก็อยากจะถามว่าเย็นวันนี้ จะได้รู้ว่าหมู่หรือจ่าไผเป็นไผระหว่างราชดำเนินกับเวทีธันเดอร์โดมที่เมืองทองธานี ให้มันรู้กันไป แต่ถ้าคิดจะล้มรัฐบาลต้องถาม ตีนตบของคนเสื้อแดงที่เมืองทองธานีในค่ำวันนี้ พี่น้องครับ ผมก็เชื่อนะที่จริงอยากจะร้องเพลงให้พี่น้องฟัง ว่า ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว และเตือนก็ไม่เคยฟัง เชียวก็ไม่ได้ ผมบอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง คือสส กับสพ เป็นไงเป็นนี้ ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง ผมถึงบอกว่า ถ้าไม่ทะลึ่งฟังที่ผมเตือนทั้งทางโทรทัศน์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่บึงกุ่มเนี่ยผมยังเสียใจไม่หายแค่เฉียวไปเบาๆพวกกำลังใจ <coughs> คว่ำเข่งกันอยู่นะสุดเข่งสุดซอย ผมพาน้องๆจตุพรณัฐวุฒิอาจารย์ธิดาหนูริงพวกถอดรายการจากเอเชียอัปเดตตายยกเข่ง ไปพูดที่บึงกุ่ม ตายยกเข่ง แต่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมก็จะไปขายเขายายเที่ยงเปิดโทรทัศน์ช่องใหม่วันที่1 ธันวาคมนี้พี่น้องได้ดู เฉียวกันไม่ได้เลย พูดอะไรไม่ได้ พ่อเจ้าประคุณทุนหัวทั้งหลายถ้าเชื่อผมที่เขียนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เขียนนะเตือนนะว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้เป็นไงพี่น้องเสื้อแดง ทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งเฒ่าลูกเล็กเด็กแดงกระจองงอแงต้องออกมาปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตยที่เราเลือกมา แต่เอาละ ดีกว่าอยู่เหงาเหงาเปลี่ยวๆพี่น้องก็จะได้ออกมายืดเส้นยืดสาย เตรียมตัวไว้พี่น้องที่เคารพเหตุการณ์วันนี้เข้าสู่ วินาทีที่จะต้องรั่นกลองรบแล้วครับพี่น้องครับ จำไว้ ไม่ได้มายุยงไม่ได้มาส่งเสริม แต่มาบอกพี่น้องให้เตรียมเครื่องแบบไว้ ให้เตรียมเครื่องแบบไว้ เพราะเวลานี้ พรรคพวกเราที่อยู่แดนไกล ก็น่าสงสาร น้องสาวที่อยู่ที่นี่ก็เดินสุดซอยแล้วเหมือนกันสงสารเธอเพราะไม่รู้เรื่องอีโนอีเนอะไรเขาก็เลย ชื่อว่านายกยิ่งลักษณ์น่าสงสารที่สุด วันนี้ที่เราออกมา ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องใคร แต่ผมออกมาเพราะจิตวิญญาณของพี่น้องเสื้อแดงเรียกร้องให้ผมกับจตุพรเดินก่อนออกมา ผมจำเป็นที่ต้องมาเดินตามหลังคนที่ชื่อจตุพรเพราะผมเชื่อว่าจตุพรจะนำพาคนเสื้อแดงและประเทศชาติไปสู่ความสงบสุขได้ในอนาคตอันใกล้ อย่างน้อยที่สุดมีความภาคภูมิใจ ว่าได้มายืนเคียงข้างคนอาวุโส ที่หนีออกมาจากป่าเป็นแกนนำในพรรคคอมมิวนิสต์จนวันหนึ่งได้เป็นแกนนอนเพราะหมอเหวงลากตัวออกมา ถึงแม้จะต่างวัยกันแต่ก็มีความภาคภูมิใจว่ามายืนเคียงข้างอาจารย์ธิดาและหมอเหวงรวมถึงอาจารย์นิสิตสินธุไพร พี่น้องที่เคารพ ผมก็อยากจะบอกพี่น้องดังๆที่ดูอยู่ทางบ้าน ได้โปรดนะครับลุกขึ้นมาเถอะ ลุกขึ้นมาเถอะและกรุณาลุกขึ้นหอบลูกจูงหลานมากันเถอะครับพี่น้องที่เคารพครับมาแสดงพลังให้ทรราชที่มันสั่งฆ่าประชาชนเวลานี้มันยืนอยู่ที่ราชดำเนินได้รู้สึกว่าคนเสื้อแดงน่ะไม่ได้กลัวพวกคุณ คนเสื้อแดงไม่ได้เคยคิดว่าคนที่เป็นเจ้าของพรรคประชาธิปัตย์ที่แท้จริงนั้นไม่ใช่คุณชวนหลีกภัย ไม่ใช่บัญญัติบรรทัดฐาน ไม่ใช่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่คนเสื้อแดงรู้และเข้าใจและเห็นและทราบว่าเจ้าของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยืนอยู่แถวหน้านั่นก็คือผัวแม่พลอยแห่งสีเสาเทเวศ พี่น้องจงลุกขึ้นมาเถิด จงลุกขึ้นมาสู้กับเขา มิฉะนั้นแล้วมันจะเข็นฆ่าบีทาของพวกเราอีกครั้งหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ของผืนแผ่นดินไทยนี้จะไม่มีเลือดของคนเสื้อแดงอีกแล้วต่อไปนี้ แต่จะมีเฉพาะเลือดของสุเทพและก็อภิสิทธิ์เท่านั้นที่จะทาอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่น้องที่เคารพถามว่าเจ็บปวดไหม เจ็บครับ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจครับแต่เวลานี้คนอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนอย่างสุเทพซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาเล่นบทพระเอกครับ ไอ้นี่จริงๆควร ตีนตบพี่น้องเสื้อแดงเหลือเกิน เอาละพี่น้องที่เคารพก็ไม่อยากให้เสียเวลานานเพราะเดี๋ยวเราจะต้อง ไปรวมตัวรวมพลกรีธาพลไปพบกันที่ เมืองทองธานีแต่จงบอกให้รู้ไว้ด้วยว่า เวลานี้คนเสื้อแดงตื่นแล้วคนอายุ 96 ปีแห่งบ้านสี่เสาเสเวตใกล้จะตายแล้วหรือยัง ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับ